ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย
สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้ก็เจอกับครูอีเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะคะหน่วยการเรียนรู้เรื่อง วันขึ้นปีใหม่ค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้ความหมายของวันขึ้นปีใหม่กันก่อนนะคะ ความหมายของวันขึ้นปีใหม่ก็คือ ตามความหมายในพจนานุกรมนะคะ ให้ความหมายว่า ปีหมายถึงเวลาที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งครั้งคราว เป็นเวลา สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะ หรือ สิบสอง เดือนนะคะ ตามสุริยคติ ดังนั้นปีใหม่ก็หมายถึงการขึ้นรอบใหม่หลังจาก สิบสอง เดือนหรือ หนึ่ง ปีนะคะ ความเป็นมาของวันปีใหม่ค่ะ ขนบธรรมเนียมในวันปีใหม่นะคะ เราในวันที่หนึ่งมกราคมของทุกปีนะคะ เราก็จะมีการทำบุญตักบาตรนะคะ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ มีการฟังเทศน์ปล่อยปลาปล่อยนกนะคะ รวมถึงมีการอวยพรซึ่งกันและกันด้วยค่ะ ซึ่งในตำบลทับมาของเราจะมีการตักทำบุญตักบาตรที่หน้าโรงเรียนชุมชนวัดทับมานะคะ ทุกปีนะคะ ในวันที่หนึ่งมกราคมนะคะ เป็นการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะคะ หลังจากตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเสร็จ เราก็ควรที่จะไป กราบไหว้ผู้ใหญ่นะคะ ผู้ที่เรานับถือนะคะ เช่นปู่ย่าตายายนะคะ ท่านก็จะให้ศีลให้พรเพื่อเป็นสิริมงคลกับกับตัวเรานะคะ เวลาเราไปเยี่ยมผู้ใหญ่เราควรมีของขวัญไปให้ท่านนะคะ ของขวัญสำหรับผู้ใหญ่ก็ควรจะเป็นอาหารเกี่ยวกับอาหารเสริมสุขภาพนะคะ เช่นแบรนด์หรือรังนกประ ประเภทนี้นะคะ เพื่อจะให้ท่านมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ อยู่กับเราไปนานๆนะคะ ส่วนบางบ้านก็จะมีการกินเลี้ยงสังสรรค์กันนะคะ ในในหมู่เครือญาตินะคะ ซึ่งในญาติของเรานะคะ บางคนเช่นปู่ย่าตายายพี่ป้านาอาบางท่านก็อยู่ต่างจังหวัดไม่ได้อยู่ที่เดียวกันนะคะ ถึงปีใหม่หนึ่งปีเราก็จะมารวมญาติกันค่ะ เพื่อสังสรรค์นะคะ ในหมู่เครือญาติสร้างความสามัคคีกันในหมู่เครือญาติของเรานะคะ ส่วนสคสนะคะ ซึ่งสมัยก่อนเราจะส่งสคสให้กันนะคะ เป็นบัตรอวยพรนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็จะอวยพรกันทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ทางโลกออนไลน์นะคะ ซึ่งจะไม่เป็นภาระให้กับบุรุษไปรษณีย์นะคะ เพราะสมัยก่อนบุรุษไปรษณีย์ต้องทำการส่งสคสเป็นจำนวนมากนะคะ ในช่วงปีใหม่ค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับวันปีใหม่ไปแล้ว อย่าลืมกราบไหว้คุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณพ่อคุณแม่จะได้ให้ศีลให้พรเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเรานะคะ แล้วอย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่ไปกราบปู่ย่าตายายด้วยนะคะ ปีใหม่ปีนี้ครูอีทกับครูจุ๋มขอให้เด็กๆทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ต่อไปขอให้เด็กๆไปพบกับครูจุ๋มค่ะ
สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับครูจุ๋มนางอรทัยมโนเบ้าค่ะ สัปดาห์นี้นะคะก็ถือเป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ครูจุ๋มก็ถือโอกาสนี้ สวัสดี ปีใหม่เด็กๆนะคะ และก็ขอให้เด็กๆมีความสุขความสนุกในวันขึ้นปีใหม่ ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ และวันนี้นะคะครูจุ๋มก็มีเพลงสนุกๆในวันขึ้นปีใหม่มาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้ครูจุ๋มและครูอีทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจทุกวันปีใหม่เราต้องชัยโย ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจทุกวันปีใหม่เราต้องชัยโย พ้นไปแล้วปีเก่ายิ้มแต่เช้าปีใหม่หน้าแฉลมแจ่มใสใจมุ่งมั่นไว้รักใจเศร้าจร
ต่างตักบาตรทำบุญเพิ่มความอุ่น กมลด้วยบุญกุศลทุกคนจึงเปรมปรี
ด้วยบุญกุศลทุกคนจึงเปรมปรี ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจทุกวันปีใหม่เราต้องชัยโย
เพราะว่าวันนี้ ปีใหม่ยิ้มสดใส เต็มที่ต่างร่วมจิตไมตรีปีใหม่เช่นนี้ล้วนมีความชื่นชม
ไม่มีคุณ เครื่องใครต่างก็ไฟ เริงรมมุ่งความสุขสมนิยมอวยพรกัน ความสุขสมนิยมอวยพรกัน ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจทุกวันปีใหม่เราต้องชัยโย ขออายุ ยืนยังสมที่หวัง ปองมันให้คุณทองเชิดชันมีแต่สุขสันต์ทุกวันตลอดไป
ไม่มีโรคมาพานชีพจงผ่านโพยภัยมุ่งในสิ่งใดสมในหรือไทยปอง
ในสิ่งใดสมในหรือไทยปอง ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับ
ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย